พระองค์ท่านเวลาทรงงานเนี่ย จะมองถึงว่าทุกข์ของราษฎรก็คือทุกข์ของพระองค์ท่าน ท่านทรงห่วงว่าประชาชนจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงในพื้นที่แต่ละแห่ง ก็เห็นว่าพระองค์ท่านในทรงงานมาตั้งหกสิบปี ถ้าทรงงานเดือนหนึ่งเนี่ย อาจจะมากกว่า นักเรียนทุนอย่างผมคนหนึ่งเนี่ยทั้งชีวิตก็ได้ พระองค์ท่าน รับสั่งว่าเวลาไปเรียนหนังสือเนี่ยก็ อย่าไปเรียนหนังสืออย่างเดียวนะครับให้ดูบ้านดูเมืองเข้าไปด้วย สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็จะได้กลับมาพัฒนาประเทศไทยพระองค์ท่านรับสั่งว่าทุกคนต้องรู้จักหน้าที่ หน้าที่ของ
ซ้ายนี้หกสิบหกครับ
นักเรียนทุนคืออะไรคือไปเรียนหนังสือ เรียนจบมาแล้วก็ให้กลับมาทำงานให้กับประเทศไทย แล้วก็การที่เรากลับมานี่ก็อย่างน้อยเพื่อพัฒนาคนเมื่อคนมีความรู้แล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับบุคคลต่อๆไปเป็นการ
ยี่สิบ เมตรยี่สิบ
สร้างคนคนเดียวแล้วก็มีการขยายเหมือนกับขยายเม็ดพันธุ์นะครับ เราทุกคน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนทุนหรือไม่ใช่นักเรียนทุนก็ ต่างต้องมีจิตสำนึกเพราะว่า พระองค์ท่านทรงงานเพื่อประชาชนคนไทยทุกคนโดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยพระวรกาย เป็นพระมหากษัตริย์ที่พร้อมที่จะให้กับประชาชนทุกคนมีความสุขมีความเจริญเพราะฉะนั้นเราทุกคนต้อง ถวายความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านนะครับ ตลอดไป